ฮีโน่อุตรดิตถ์สวัสดีครับ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนหลายๆท่าน ก็ยังคงต้องขับรถฝ่าสายฝน เพื่อไปปฏิบัติงานกันอยู่นะครับ แต่จะเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัย ฮีโน่อุตรดิตถ์จะมาแนะนำวิธีการในการขับขี่รถให้ปลอดภัยในช่วงฤดูฝนกันนะครับ หนึ่ง ตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง โดยเฉพาะลมยาง ไม่ให้แข็งหรืออ่อนจนเกินไป เพราะถ้าหากยางแข็งหรืออ่อนจนเกินไป หน้ายางจะสัมผัสถนนได้ไม่เต็มที่ รถอาจเกิดอาการเหินน้ำได้ สอง เปิดไฟหน้ารถเสมอ โดยใช้ไฟต่ำ จะช่วยให้รถคันอื่นมองเห็นรถเราโดยง่ายขึ้น สาม เปิดใบปัดน้ำฝน โดยปรับระดับความเร็ว ให้สัมพันธ์กับความแรงของน้ำและปริมาณน้ำฝน สี่ ไม่ใช้ไฟฉุกเฉิน เพราะจะทำให้รถที่วิ่งสวนทางมาหรือรถที่ตามหลัง สับสนและไม่รู้ว่าเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวา อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ห้า ลดความเร็ว หรือใช้ความเร็วที่เหมาะสม หก ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้น เจ็ด หลีกเลี่ยงการแซง หรือถ้าหากมีความจำเป็น ควรประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ แปด ห้ามเหยียบเบรกจนล้อล็อก เพราะอาจทำให้รถพลิกคว่ำหรือหมุนจนเกิดอุบัติเหตุได้ เก้า ไม่หักเลี้ยวกะทันหัน เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือรถพลิกคว่ำได้ สิบ ใช้เบรกไอเสีย เพิ่มเติมจากเบรกเท้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการชะลอรถให้ดียิ่งขึ้น